สวัสดีครับ เดี๋ยวเราวันนี้ทดสอบกล่อง เบอร์สองเก้าหกนะครับ เป็นกล่องที่เสียมานะครับ ใช้งานได้ไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าตามนี้ก็ วันที่สามสิบเดือนสี่ปีสิบหก ปีสิบหกตอนนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ แปดปี ทดสอบดูนะครับ เมื่อกี้จะมี check engine ขึ้นแล้วก็แวบหายนะครับ ตอนนี้ปั๊มติ๊กดังค้าง เสียงปั๊มติ๊กดังค้างก็แสดงว่ากล่องช็อตลงกาว นะครับ กล่องช็อตลงกาวก็ทำให้ปั๊มติ๊กดัง แต่กล่องไม่สามารถทำงานได้ จนกว่าอาจจะบิดไปบิดมาบิดไปบิดมาหลายๆรอบ ไฟ check engine ติดถึงทำงานได้นะครับ กล่องช็อตมานะครับ เดี๋ยวเราไป ถอดแล้วไปแกะซ่อมกันดูนะครับ กล่อง Jeep XJ โฉมเหลี่ยม นะครับ กล่องสองเก้าหกนะครับ ที่ช็อตนะครับ ตอนนี้เปิดดูภายในแล้วนะครับ ก็ช็อตเป็นบริเวณกว้าง ทุกจุดนะครับ ที่น้ำกรดจากคาปาจะไหลออกมาได้นะครับ ช็อตหมดเลยทุกจุด ก็ทำให้กล่องทำงานไม่มีคุณภาพนะครับ หรือไม่เสถียร บางทีพอสตาร์ทติดวิ่งได้ก็ทั้งวันก็วิ่งได้ปกตินะครับ อาการซีรั่วหรือ capacitor หมดสภาพนะครับ ไม่เก็บประจุ เช้ามาก็จะเป็นอาการเดิมอีกนะครับ ระหว่างวันอาจจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับ สตาร์ทติดก็ไปต่อปกติ เราก็เลยไม่ซ่อมมันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น พอปล่อยช็อตนานๆทีนี้ ถ้า ไอ ซี ตัวนี้เสียโปรแกรมล่มทีนี้ก็ กล่องนี้ก็ทิ้งได้เลยนะครับ ซื้อมือสองอีกหมื่นกว่าบาทนะครับ ใบนี้เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อนะครับ ต้องค่อยๆทำ ตรงนี้จะเสียเวลามากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปทำกันต่อแล้วก็ มาอัปเดตกันใหม่นะครับ งานดูแลซ่อมกล่องจากเรานะครับ บ้านจี๊ปจรัญสามสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปนะครับ ทดสอบกล่อง ECU นะครับ เบอร์ สองเก้าหก นะครับ ที่ส่งมาซ่อม ตอนแรกอาการจะเป็นประมาณว่าไฟ check engine กระพริบ แป๊บๆบ้าง แล้วก็เสียงปั๊มติ๊กดังค้างนะครับ ตอนนี้เราซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทดสอบกันนะครับ ปิดกุญแจ on นะครับ ไฟ check engine ขึ้นทันที เสียงปั๊มติ๊กดังแล้วก็ดับนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ระบบการชาร์จปกตินะครับ ประมาณ สิบสามจุดแปด รอบเครื่องปกตินะครับ เปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์ แอร์ทำงานปกตินะครับ อัตราเร่งปกตินะครับ ระบบเผาไหม้ดีนะครับ น้ำออกจากท่อไอเสียนะครับ ตอนเครื่องเย็นนะครับ กล่องเบอร์ สองเก้าหก นะครับ Jeep XJ โฉมเหลี่ยมปี เก้าหกเก้าเจ็ด นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ กล่องกลับมาใช้งานสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ งานซ่อมจากเรานะครับ Baanjeepcharan37 นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ